สำนวนสุภาษิตคำพังเพย ว่ายน้ำหาจระเข้ เอาจริงเหรอวะทองเอกข้าว่ายังไงท่านขุนก็ไม่ยกแม่ชบาให้เอ็งหรอก
ฉันรักแม่ชบามาก ต่อให้เสี่ยงแค่ไหน ก็ต้องลองเข้าไปคุยกับท่านขุนดู
เฮ้ย ว่ายน้ำหาจระเข้ชัดๆฮะจระเข้เหรอไหนไหนอยู่ตรงไหนปะโถไอ้ตุนไม่ใช่อย่างงั้น ว่ายน้ำหาจระเข้ หมายถึงรนหาที่เสี่ยงเข้าพบทั้งๆที่รู้ว่าจะเป็นอันตราย เปรียบกับการว่ายน้ำเข้าหาจระเข้ รู้ว่ามันดุร้ายและจะกัดเอาแต่ก็ยังว่ายเข้าไป อ้ออย่างนี้นี่เองปะโถตกใจหมดเลยฉันก็นึกว่าจะโดนจระเข้กัดซะแล้ว เฮ้ยไอ้ตุน